สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมาตรวจดวงในช่วงดาวเสาร์ย้ายราศีนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ โดยดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรจากภพสุภะเข้าสู่ภพการงานของคุณค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ เป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงจร แต่ว่า อี พี ที่หนึ่ง จะเป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ สำหรับดาวพระเสาร์นะคะ จะโคจรย้ายจากภพสุภะไปภพการงานนะคะ ซึ่งท่านไหนย้าย สิบเก้า พฤษภาแต่คุณน่ะจะเริ่มรู้สึกนะคะ ถึงอิทธิพลของดาวเสาร์ที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานของคุณเนี่ยตั้งแต่ช่วงกุมภาแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าแสงของดาวนะคะ โดยดาวเสาร์เนี่ยจะลอยอยู่ในภพการงานของคุณไปอีก สอง ปีครึ่งนะคะ ก็คือ จะอยู่ในภพการงานไปจนถึง สิบเอ็ด เมษายน สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ ก็ยาวนานทีเดียวนะคะ ทีนี้ดาวเสาร์นะคะ ท่านมาอยู่ในภพการงานก็จะทำอิทธิพลกับเรื่องงานของคุณนะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์เป็นดาวของความเครียดนะ เครียดเหนื่อยหนักทุกข์นะคะ แต่ก็ถ้าเกิดอดทนได้นะ มันก็จะเกิดเรื่องของความเป็นปึกแผ่น คือดาวอ่ะมันจะมีดีและเสียในตัวของมันนะคะ ข้อเสียของดาวเสาร์คือโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ แน่นอนว่างานของคุณน่ะ มันจะเหนื่อยหนักทุกข์ยากใน สอง ปีครึ่งนี้ แต่ถ้าเกิดคุณอดทนได้ อดทนรอคอยในความทุกข์เหนื่อยหนักยากนี้นะคะ ในแบบช่วงท้ายที่สุดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าคุณก็เกิดความเป็นปึกแผ่นนั่นเองนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะอดทนได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ดาวเสาร์อ่ะ เอ่อ เขาอยู่ถึงเมษาเจ็ดเอ็ดก็จริงนะคะ แต่ในปีหกแปดเนี่ย มันจะมีการเดินโคจรผิดปกติ ก็คือว่าจะลอยโคจรอยู่ในภพการงานเนี่ย เพียงแค่ประมาณ สาม เดือน ก็คือ สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม หลังจากนั้นจะมีอาการเดินถอยหลังกลับมาที่ภพสุภะอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ในภพสุภะเนี่ย ยี่สิบสาม สิงหา หกแปด ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ปีหน้าเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า ค่อยมาอยู่ในภพการงานอีกที มันก็เลยมีอาการแบบว่า สลับกันไปมา คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงาน อ่ะ หรือทุกข์เรื่องงาน เครียดเรื่องงานของคุณในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ในภพกรรมะใช่ไหม หลังจากนั้นปลายปี อ้าว เรื่องงานอาจจะไม่เด่นละ ค่อนข้างมาทุกข์หรือกังวลเรื่องภพสุภะ ซึ่งภพสุภะเนี่ยก็แทน หนึ่ง เจ้านาย สอง ผู้ใหญ่ สาม ใครก็ตามที่เป็นผู้ที่แบบมีอิทธิพลเหนือกว่าเราอ่ะ คนที่เราอาจจะเป็นวัยวุฒิเหนือกว่า คุณวุฒิเหนือกว่านะคะ อ่า คนที่คุณเกรงใจอ่ะนะคะ เขาจะมามีอิทธิพลกันกับคุณ ทำให้คุณเกิดความรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยหนักทุกข์อะไรบางอย่าง ทำให้คุณต้องแบบว่ากลับมาเหมือนแบบโฟกัสอะกับภพสุภะตรงนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่ดาวจะย้ายเนี่ยคือดาวเสาร์อะรออยู่ในภพสุภะก่อน แล้วจะย้ายไปวันที่ สิบเก้า พฤษภาในภพการงานใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าก่อนที่จะย้ายเนี่ยดาวเขาจะส่งอิทธิพลก่อนนะคะ ในภพสุภะก็คือภพของผู้ใหญ่ภพของเจ้านายนะคะ สุภะอาจจะเป็นเรื่องของต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณเนี่ยนะคะ เขาจะเข้ามามีบทบาทนะคะกับคุณ แล้วดาวเสาร์เนี่ยเจอราหูด้วยนะ ก่อนที่จะย้ายคือเหมือนภพสุภะเนี่ยเจอคู่ดาวที่ดีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวคู่มิตรคือ เจ็ดแปด นะคะ ดาวคู่ธาตุ เจ็ดหนึ่ง ดาวคู่สมพล เจ็ดสี่ นะคะ แล้วก็ดาวเกตเล็ง เลยเหมือนกับว่าภพสุภะเนี่ยก็จะเป็นภพที่มีอิทธิพลกับคุณเอางี้ละกันนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ้ย คุณอาจจะได้เจ้านายใหญ่ เจ้านายที่มีศักยภาพยิ่งใหญ่ เพราะมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ไง คนนี้อาจจะเป็นแบบนายต่างชาติ นายที่เพิ่งมาใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณ หรือผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย เขาแบบมีศักยภาพ มีพลัง มีอำนาจนะคะ มีความยิ่งใหญ่อะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะไป เอ่อ คุณอาจจะคิดใหญ่ทำใหญ่ก็ได้ สุภาพเป็นเรื่องของความคิด คิดใหญ่ทำใหญ่ ว่าจะทำอะไรบางอย่างอะนะคะ ให้มันแบบดังไปเลย ปังไปเลย หรือทำร่วมกันกับแบบคนต่างชาติ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วดาวเสาร์ดวงนี้นะคะ เขาเชื่อมมาถึงดาวเกตเลยเหมือนกับว่าก่อนที่มันจะย้ายอะ ดาวเสาร์จะย้ายเนี่ย เอาละ คุณไปเกี่ยวกับผู้ใหญ่คนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวเกตนะคะ ติดต่อกันเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ ติดต่อกันเจอกันนะคะ เพราะเป็นคนต่างชาติ หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะกำลังทำเนี่ย คุณอาจจะต้องการคนที่มาช่วย support ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นดาวเกตในภพศาสตร์ช้าก็คือต้องการ connection นะคะ ที่เป็นพวกสื่อโซเชียลทั้งหลายนะคะ หรือต้องการเพื่อนพี่น้องกลุ่มคนสังคมเนี่ยคอยมาช่วย support ในสิ่งที่คุณกำลังคิดใหญ่ทำใหญ่ หรือกำลังเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ หรือเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาเหมือนช่วยสนับสนุน support แล้วตัวคุณเนี่ยคือดาวพุธนะคะ ในช่วงเวลาก่อนดาวเสาร์ย้ายตัวเราเข้าสู่จุดลาภะเราอะอยากที่จะประสบความสำเร็จมากๆ บางทีแบบกำลังต้องการแบบพูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะคุยกับนายก็ได้ บางทีช่วงนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนนายใช่ไหมคะ นายต่างชาติเข้ามาเปลี่ยนนายใหม่เข้ามาคนนี้บิ๊กบึ้มยักษ์ใหญ่เลิศมาก แล้วก็อาจจะมีการแบบลองคุยไหม ลองติดต่อลองพูดคุยกันว่าเออเราจะช่วยกันยังไงดีให้องค์กรมันไปอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีการตกลงปรึกษาหารือเอ่อคุยกันกับคนต่างประเทศไหม หรือคุยกับลูกค้าต่างชาติไหมว่าเอ้ยเราจะดีลงานกันอะไรยังไง เราจะค้าขายกันอะไรยังไง ให้มันแบบ เกิดแบบผลกำไรขึ้นน่ะ เพราะตัวเราอยากได้ความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วดาวพุธกับอาทิตย์มันก็ผสมกัน มันเหมือนมันเป็นข้อตกลงการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาอะไรบางอย่าง เพื่อให้เราเข้าสู่จุดที่ดีขึ้น ใหญ่ขึ้นเจริญขึ้น หรือคุยกับคนที่มีอิทธิพลมากๆอ่ะ ให้เขามาร่วมมือกัน มาคอย support กัน มาคอยเป็นแข้งเป็นขาเป็นแขนเป็นขาให้กัน อย่างนี้นะคะ ส่วนดาวพุธเนี่ยก็มาจากภพพันธุอาจจะมีเรื่องของ การคุยกันเรื่องของทรัพย์สินนะคะถ้าเกิดภพสุภานี่อาจจะเป็นแบงก์ก็ได้นะคะอาจจะเป็นเป็นการคุยกันว่าจะเอายังไงดีจะให้ไม่ให้ให้เท่าไหร่เราจะให้อะไรคืนบ้างหรือมีการคุยเรื่องของภายในองค์กรหรือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวคือคือมันเหมือนมันจะต้องแบบมีการ arrange ใหม่อ่ะทำให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นเจริญขึ้นต่อยอดได้มากขึ้นมีการตกลงเจรจาโดยภพสุภะภพผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลทำให้คุณน่ะอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ในช่วงเดือนพฤษภากับสิงหาคมเนี่ยนะคะก็จะมีดวงดาวเริ่มมากระตุ้นดาวเสาร์นะคะ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยลอยอยู่ในภพการงานแน่นอนแล้วว่าก่อนหน้านี้เหมือนคุณมีการคุยเคลียร์ตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วว่าฉันจะเอายังไงดีกันกับชีวิตนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องมาโฟกัสเรื่องงานของคุณดาวเสาร์เข้าภพการงาน งานอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่นอาจจะเดินทางมากขึ้นเปลี่ยนรูปแบบการทำงานปรับแผนอะไรบางอย่างนะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าใช่มันเครียดมันเหนื่อยมันหนักมันทุกข์เพราะดาวเสาร์คือความทุกข์นะคะมันทุกข์มันต้องอดทนมันอาจจะเป็นสิ่งอะไรที่คุณไม่คุ้นเคยก็ได้แล้วตอนที่ดาวย้ายมาเนี่ยเจอดาวศุกร์พอดีนะคะดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะรู้สึกค่อนข้างอึดอัดในที่ทำงานของคุณเช่นอาจจะเข้ากันกับลูกน้องไม่ได้หรือรู้สึกว่าอึดอัดกับลูกค้าเพราะว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นชินไม่แน่ใจในสิ่งนี้ที่คุณกำลังแบบจะทำเพราะมันอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่ ไม่รู้สึกชำนาญนะคะหรือยังจะจะต้องปรับตัว อยู่นะคะก็เลยเกิดความเครียดความทุกข์ในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยนะคะก็จะสัมพันธ์กับดาวอังคารที่ลอยอยู่ในภพสาชะและภพพันธุอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะเลยกลายเป็นว่างานของเราเนี่ยโอเคมันมันอาจจะเหนื่อยหนักทุกข์ในช่วงแรกที่คุณไปทำคุณยังยังไม่คุ้นใช่ไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แล้วมันก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับเนี่ยสาชะนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะหรือเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะมันอาจจะแบบอยู่ไกลไหมมันก็เลยแบบเออกว่าจะไปถึงแต่ละทีเนี่ยเหนื่อยหนักนะเออหรือเพื่อนก็อาจจะแบบว่าเออยังเข้ากันไม่ค่อยได้ยังไม่ไม่ถูกจริตกันนะคะอ่าภพพันธุนะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของแบบ การเดินทางนะคะ เออ มันไกลไปไหม รถติดหรือเปล่า ต้องย้ายบ้านไหม ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม หรือทำงานเหนื่อยหนักมาก เป็นเวลายาวนาน เอ่อ บางทีก็อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวก็ได้นะ ไม่ค่อยได้กลับบ้านหรือกลับบ้านดึก เออ มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ เลยกลายเป็นว่าอะไรก็ตามที่คุณทำนะคะ มันยังต้องปรับตัวในช่วงแรกเอางี้แล้วกันนะคะ มันต้องเหนื่อยหนักเครียดก่อนตามอิทธิพลของดาวเสาร์ ปรับตัวในช่วงแรก แล้วตัวคุณน่ะในช่วงพฤษภาสิง อ่า พฤษภาถึงสิงหาเนี่ยนะคะ เราก็ลอยอยู่ในจุดที่ อ่า มีคำว่าวินาศใช่ไหมคะ มีคำว่าเราก็จะลอยมาในภพตนุด้วย มาลอยในภพการเงินด้วยนะคะ ตัวเราก็เหมือนกับพยายามปรับแบบปรับตามสถานการณ์ให้งานเนี่ยมันออกมาเป็นตัวเองมากที่สุด ถึงแม้มันจะเครียดมันจะทุกข์เพราะสถานการณ์รอบด้าน คุณจึงอาจจะต้อง อ่า เข้าใจว่าช่วงที่ดาวย้ายช่วงแรกเนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะ คุณ คุณน่าจะเครียดแหละนะคะ คุณน่าจะยังต้องปรับตัวเยอะนะ ทั้งเรื่องขององค์กรเพื่อนรวมถึงเรื่องของครอบครัวของคุณด้วย ทีนี้ช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ย ดาวเสาร์อ่ะเขาจะโคจรถอยหลังกลับมาภพสุภะนะ เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่คุณเหนื่อยหนักเครียดเรื่องงานอ่ะ มันเหมือนจะเป็นการพักเบรก เออ มันจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะเหนื่อยหนักเครียดกับภพสุภะ ก็คืออาจจะเป็นเจ้านายคุณนะคะ ผู้ใหญ่ภายในบ้านคุณนะคะ หรือ เอ่อ อาจจะเป็นคนต่างชาติที่คุณแบบต้องพึ่งเขา คนที่ คนที่คุณ คุณเกรงใจอ่ะนะคะ จะรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ เอางี้แล้วกันนะคะ ทีนี้ก่อนที่ดาวเสาร์จะถอยมาในภพสุภะเนี่ย ท่านถอยมา ยี่สิบสาม สิงหานะ แต่มันเหมือนมันจะมีเหตุก่อนช่วง ช่วงต้นสิงหาเนี่ย อาทิตย์พุธที่อยู่ในภพสาชะเนี่ยกับราหูเขาเล็งกัน ซึ่งมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ มันเลยเหมือนกับว่า เอ้ย มันอาจจะมีเรื่องอะไรวุ่นๆนะคะ อ่า เกี่ยวกับคนต่างชาติ เกี่ยวกับเจ้านาย เกี่ยวกับผู้ใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ แล้วเรื่องวุ่นๆ ราหูในภพสุภานะมันวุ่นเป็นดาวธาตุลม ก็กระทบกับเนี่ยอาทิตย์พุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะ เลยเหมือนกับว่า เอ้ย ผู้ใหญ่คุณเจ้านายคุณต่างประเทศหรืออะไรเนี่ย คนที่คุณพึ่งอ่ะ เขาวุ่นและเขามีปัญหาเพราะเขาเจอศัตรูเยอะนะคะ ศัตรูนี้ก็อาจจะมาจากหนึ่งคนแวดล้อมเขานะคะ ที่อาจจะไม่ได้ support เขา สมมติอ่ะ คุณทำงานระบบองค์กรอย่างเงี้ย นายกับเพื่อนร่วมงานอาจจะมีปัญหา เพื่อนร่วมงานเขานะ นายกับเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะมีปัญหา หรือว่าอ่ะผู้ใหญ่ในบ้านก็ญาติพี่น้องเรานะ กับผู้ใหญ่อาจจะเกิดปัญหาอะไรกันบางอย่าง หรือกับคนต่างชาติ เรื่องของการติดต่อสื่อสาร เอ่อ การตกลงการทำสัญญาอะไรนะคะ หรือการส่งมอบสินคงสินค้า การดีลกันอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมัน มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ เอ่อ ตั้งใจหรือที่ต้องการ มันเกิดเหตุ มันเกิดปัญหานะคะ แล้วก็กระทบกันนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณก็อาจจะเป็นคนเขาเรียกอะไรนะ คุณก็อยู่ในวงล้อมเอางี้แล้วกันนะคะ มันเหมือนก่อนหน้านี้นายกับเพื่อน ผู้ใหญ่กับพี่น้อง หรือ คนต่างชาติกับเรื่องของการติดต่อสื่อสาร พอมันมีปัญหาคุณก็คือดาวพุธ คุณเป็นดาวพุธนะ คุณก็กระเด้งเข้ามาแบบเหมือน เหมือนมาเผือกไง เหมือนมาเผือกด้วยว่า เอ้ย มีอะไรให้ฉันช่วยไหม เออ มันเป็นยังไง ให้ฉันช่วยเจรจาไหม ให้ฉันช่วยคุยไหม เออ มีปัญหาอะไร เดี๋ยวฉันลองติดต่อ ฉันลองแบบว่า เออ ช่วยนะ แก้ปัญหานะคะ ซึ่งปัญหาเนี้ยนะคะ มันก็อาจจะยังแก้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรู พอมันเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ย ก็เลยถอยหลังกลับมานะคะ ในภพสุภะ เลยทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกังวล กับผู้ใหญ่คนนี้ที่คุยแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ หรือแบงค์นี้ที่แบบติดต่อแล้ว เอ้ย ทำไมแบบ เอ่อ จะให้แล้วไม่ให้หรือเลื่อน หรือคนต่างประเทศ อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่เห็นเหมือนกับที่ ที่พูดเลย การแบ่งผลประโยชน์ การเป็นพวกพ้องเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนมันทำให้คุณกังวล พอดาวเสาร์คือความทุกข์ใช่ไหม ความทุกข์มาละ อยู่ในภพสุภะ กังวลละ เอาละ เอาไงดีเนี่ย ซึ่งภพสุภะเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาอยู่แล้ว คือถ้าเรามองสองด้าน เรามีปัญหา เขาก็อาจจะมีปัญหาจริงๆ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้เขาเนี่ยอาจจะอ่อนศักยภาพลงนะคะ อาจจะ เขาอาจจะถูกเพื่อนแทงข้างหลังนะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาอะไรกันกับเขาด้วย คือผู้ใหญ่รายเนี้ย พอเขาเกิดปัญหา มันก็จะส่งอิทธิพลถึงตัวเรา ถึงสังคมเรานะคะ ถึงสิ่งที่เราได้คุย ได้ติดต่อ ได้สื่อสารกันไว้ อย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีปัญหานะคะ พอมันมีปัญหาปุ๊บ เอาละ ดาวเริ่มเข้าตรีโกณละ ดาวเสาร์เนี่ย พอถอยลงมา มันก็ทำให้เกิดมุมตรีโกณเนี่ย ก็จะไปถึง ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู พอภพสุภะมีปัญหา ผู้ใหญ่มีปัญหาละ ตอนแรกมีปัญหากับเรากับเพื่อนร่วมงานของเรากับสังคมเราเสร็จ ต่อมามีปัญหากับภพปุตตะอีก มีปัญหากับลูกค้านะคะ มีปัญหากับลูกน้องนะคะ ตีกันไปตีกันมานะคะ บางช่วงถ้าเกิดเป็นดาวธาตุลม ถ้าคุยกันได้รู้เรื่องก็โอเค ถ้าคุยกันไม่ได้รู้เรื่องนะคะ ก็ตีกันนะคะ แล้วพอต้นกันยา ต้นกันยาเกิดเหตุ เอ่อ จันทรุปราคาเต็มดวง เกิดที่ภพสุภะนะ ช่วงประมาณต้นกันยาเนี่ยนะคะ ดาวจันทร์ทำเหตุแล้วเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงที่เกิดในประเทศไทย คือนานๆมันจะเกิดเต็มดวงและนานๆจะเกิดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดแน่นอน ดาวจันทร์เป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินกับภพสุภะมีปัญหาละ นายอาจจะไม่จ่ายเงินนะ นายอาจจะจ่ายเงินช้า คนต่างประเทศนะคะ ลูกค้าต่างชาติที่ดีลกันไว้ อาจจะมีเรื่องของ อ่า การ การจ่าย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ ไม่เข้าใครออกใครนะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ ทำให้คุณก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือเปล่านะคะ หรือเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะคะ หรือเขาอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของสุขภาพไหม ก็เลยทำให้แบบเสียเงินเสียทองเยอะ คือมันไปสัมพันธ์กับเรื่องการเสียเงินนะ กับภพสุภะเนี่ย เออ แล้ว ดาวเสาร์เนี่ย กับราหูเนี่ย เขาก็จะทำมุมมาถึงภพตนุตัวเราใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ ตัวเราเนี่ยอาจจะเจอเรื่องอะไรแรงๆนะ ดาวบาปเคราะห์เห็นไหมคะ สาม เจ็ด แปด เนี่ยนะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์หมดเลยนะคะ พุ่ง มุมตรีโกณเนี่ยมาถึงตัวเรา เลยบางทีฉันก็แบบว่าบางทีไม่ได้แบบลนหาที่อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้หาเรื่องใคร ฉันเป็นดาวพฤหัสเกต เป็นผู้แบบมีความธรรมะธัมโม ทำการทำงานด้วยความถูกต้องนะคะ ด้วยความจริงใจ ด้วยแบบศักยภาพของเรา แต่บังเอิญดาวบาปเคราะห์เนี่ย สาม เจ็ด แปด เนี่ย ทำอิทธิพลทำมุมถึงตัวคุณเลย บางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าแบบข้างๆเราเขาเกิดสงครามกัน เออ นาย นายเรากับลูกน้องเราเกิดสงครามกัน เราก็พยายามเข้าไปคุย คุยอะไรไม่ได้ก็โดนแบบว่า เอ่อ หางเลขเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือนายมีปัญหาเรื่องเงินอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่ยอมจ่ายลูกค้าอีกนะคะ ลูกค้าก็มาขอให้เราช่วยคุยกันกับนายหน่อย เราก็ไป ไปพยายามคุยกับนาย นายก็ เอ่อ ด่า ด่าเราอีก อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็อาจจะไม่รู้ว่านายเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้ เออ ไม่จ่ายเงินน่ะ ไม่มีเงินน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ทะเลาะกันกับลูกหลานบริวาร เราก็เป็นดาวพฤหัสใช่ไหมคะ พฤหัสกุมอยู่ธรรมะธัมโม คอยเป็นผู้บอกผู้สอนทุกคนให้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน อย่ามีปัญหากันเลยนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็เหมือนว่าอยู่ในท่ามกลางของ เรื่องร้อนๆ เอาอย่างเงี้ย เอาอย่างงี้แล้วกันนะ สิงหากันยาตุลาเนี่ย มันเป็นเรื่องร้อนๆที่คุณอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งตัวกระตุ้นเนี่ยนะคะ เอ่อ จะเป็นภพสุภะเป็นสำคัญ ผู้ใหญ่เจ้านายต่างประเทศ คนที่คุณพึ่งเขาอะนะคะ มักทำให้เกิดเรื่องปัญหารายรับรายจ่าย นะคะ เกิดความเครียดอึดอัด จากภพสุภะนี่แหละ ทีนี้ พฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะ สิ้นปีแล้วนะ ไอ้มุมตรีโกณออกแล้วนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าสถานการณ์ต่างๆอ่ะ พอปลายปีเนี่ย พฤศจิกาธันวาเนี่ยค่ะ มันเริ่มดีขึ้น คือผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ย ภพสุภะเนี่ย ต่างประเทศเนี่ย มันเริ่มขยับจากถอยหลังไปเดินหน้าในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน แล้วก็จะโคจรเดินหน้าเนี่ยไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ในภพสุภะนะ แปลว่า เฮ้ย ไอ้ที่เรามีปัญหากับผู้ใหญ่กับเจ้านายกับต่างประเทศเนี่ย เดี๋ยว มันจะเริ่มดีขึ้น คือเขาอาจจะ เอ่อ ปรับตัวได้ เช่น บางทีนายหาเงินไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะมีแบบแผนแบบการในการปรับเปลี่ยนทำให้เขาแบบว่าเอาตัวรอดได้นะคะ หรือมันอาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้สถานการณ์พลิกนะคะ จากที่รู้สึกแบบ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ตีกันอีลุงตุงนางเนี่ยนะคะ สิบหก พฤศจิกายน เมื่อดาวเดินหน้าภพสุภะเขามีกำลังเหมือนเดิมแล้ว เขากลับมายิ่งใหญ่ เขาได้คู่มิตรนะคะ เขามีศักยภาพมากขึ้น พอเขามีกำลังมีศักยภาพเนี่ย ดาวเสาร์ก็จะส่งอิทธิพลถึงดาวเกตในภพลาภะ เขาก็จะเป็นคนที่จะช่วยแบบ ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จน่ะ เออ เหมือนก่อนหน้านั้นน่ะ พอมันมีปัญหามาก ต่างคนต่างช่วยตัวเองไปก่อนนะ แต่พอเขากลับมา มาโอเค เขาก็จะช่วยนะคะ ช่วยให้คุณได้ประสบความสำเร็จนะคะ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณทำเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ โดยเฉพาะเนี่ยดาวเกตต่างประเทศ หรือเรื่องของโลกออนไลน์เนี่ย มันจะเริ่มมีความโดดเด่น เอ่อ ชัดเจนขึ้นนะคะ หลังจากที่เจอปัญหามาเยอะเนี่ย สิบหก พฤศจิกายนดีขึ้นนะคะ แล้วดาวเสาร์ก็จะทำเกณฑ์มาถึงดาวสามดวงในภพอริเนี่ยนะคะ เลยมันเหมือนว่าอุปสรรคปัญหาที่มีเนี่ยนะคะ อย่าง เจ็ด เจอ สาม เจ็ด เจอ หก มันเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวเสาร์นะ บางทีผู้ใหญ่ของคุณนะคะ เขาก็อาจจะยังเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เขาแบบรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นลูกหลานบริวาร อาจจะเป็นลูกค้านะคะ อาจจะเป็นปัญหาแบบเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มองว่า ยังไม่กระเทือนนะคะ เพราะดาวอังคารศุกร์เขาตกอยู่ในจุดอริไง คือมีอิทธิพลน้อยอะนะคะ ก็เลยมองว่าเขา เขาจะบริหารจัดการปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นได้ แต่คนที่อาจจะเข้ากันกับเขาไม่ได้คือดาวอาทิตย์นะ อาทิตย์กับเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุ แต่มันตกอยู่ในจุดเสียอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า เออ เกี่ยวกับเรื่องของ การติดต่อสื่อสาร เรื่องของสังคม เรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเรื่องของพี่น้อง อะ อันนี้คือภพสัจชะ อาจจะเข้ากันไม่ได้ เช่น พอมีปัญหากันภายในบ้านเนี่ยนะคะ พอคุณพ่อคุณแม่กลับมาดีอย่างเดิม ก็อาจจะมีปัญหากับพี่น้องเรา พอนายกลับมา work เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานก็อาจจะแบบรู้สึกว่า ฉันไม่ชอบนายคนเนี้ย ไม่เอาอะ ฉันแบบขอ Anti เขาไปแล้วกัน เพราะเขา เขาเคยทำอะไรกับฉัน กับฉันไม่ดี อ่า หรือพอแบบเคยคุยเรื่องกับของต่างประเทศอะนะคะ ก็อาจจะมีบางอย่างที่ดีนะคะ แต่เรื่องการติดต่อบางอย่างก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่ แต่อย่างไรก็ตามภพสุภะ จะดีขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดีกับคุณแน่นอนนะคะ แล้วนะคะ เขาก็จะอยู่ในภพสุภะเนี่ยไปถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ใช่ไหม หลังจากนั้นแล้วช่วงวาเลนไทน์นะคะ วาเลนไทน์ปีหน้า ดาวเสาร์ก็มาอยู่ในภพการงานอีก แปลว่าคุณก็จะเปลี่ยนโฟกัสอีกนะคะ จากเดิมที่โฟกัสเรื่องงานเนี่ย มันอาจจะไม่เด่นใช่ไหม ไปโฟกัสหรือไปเครียดเรื่อง เรื่องเจ้านายหรือผู้ใหญ่แทนเนี่ยนะคะ คุณก็จะเปลี่ยนอารมณ์มาอีกนะว่า เออ เอาละ พอเรื่องเจ้านายเรื่องผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาฉันก็มาโฟกัสเรื่องงาน งานก็อาจจะเครียดหรืออาจจะเหนื่อยอาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้ความอดทนนะคะ ซึ่งดาวเสาร์ก็จะอยู่ในภพการงานเนี่ยยาวไปจนถึงเมษาเจ็ดหนึ่งอันนี้เป็นการทำนายดาวจรในปีหกแปดเท่านั้นนะคะ พอปีหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็จะมีดาวดวงอื่นที่มากระทบอีกนะคะ อันนั้นก็เอ่อละไว้นะคะ เอาเป็นเอาปีนี้ก่อน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ